ผมทดสอบมันก่อนมันแตกงี้พอแล้วนี่เอาอันนี้ก่อน
อ๋อนี้เอาไว้อุดรอยแตกอะฮะ
ครับผม กับตัวอันนั้นคันอุดอันนี้ไอ้โอ้มันล่มเนาะเดี๋ยวนะทดสอบมันก็ฮู้แล้ว
บ่ฟูปานใด
เป็นยังไงวะ
โอ้ยหมูฟูตัวมันบ่ดี
ติ
เออ
จักแล้วก็บ่ติดเต้นี่เดี๋ยวบ่ใครติ
อยู่
อยู่ไหมฮะ
อยู่ เดี๋ยวผมสิเอานั่นมาปัดเบิ่ง
ถ้าเอาไว้โดนนี่มันเป็นหยังบ่ล่ะ
ฮะก็อยู่ประมาณสัก
ถ้าถ้าฮะบ่แบบว่ากล้องเฮาเฮาบ่ได้เปิดมันก็บ่เป็นหยังเนาะ
เอาอัดฝาไว้ วะ
เฮาบ่ได้เปิดมันก็บ่เป็นหยัง
เอาอัดฝาไว้เด้
ประมาณอายุกาวอยู่ได้ประมาณสักห้าถึงหกเดือนนะฮะ
อืมใส่ได้โดนอยู่
ถ้า
เดี๋ยวผมสิลอง
ให้นานๆก็คือต้องแช่เย็น
หลอดละเก้าบาทหกสิบหรือว่าพอซื้อโทรบอกไว้
อ๋อแล้วต้องมาขัดอีกทีใช่ไหมฮะ
ครับผมได้อยู่
อย่างเงี้ยได้นะฮะ
ครับพอให้มันอยู่ลักษณะนี้ก็โอเคแล้วกาวฮ้อน
อ๋อ ก็คือมันจะมันจะเรียบไปเลยนะฮะ
ครับ
ได้
นี่ ใส่หมูนี่ให้หมูสร้างอยู่หั่นใส่ลวดบัดนี้
ก็ยังว่าสิถามว่ามันเป็นตาได้ปานใดก็สิโทร
ได้
ผมขอหลอดหน่อยได้
ถามเจ้
อืม
ไหม
เจ้เบิ่งให้เจ้ไว้
กล้องหนึงมันมีจักหลอดอะคนหนึ่ง
ขอขอปากหน่อย
ฮะ
พันพัน
ขอบคุณครับ
พันลังหนึ่งตาอิหยังกว่า
อ๋อตาหมาป่าครับ
เออแต่ว่าตาผมบ่ได้สนใจหรอกว่าตา <laughs> ก็ให้ถือกับมันแหน่มันอยู่เกาห่อนโอเคแล้ว
บอปีร้านไหนอะฮะ
หมู่ไปพ่อยี่น่ะเราไปซื้อให้นะ